สวัสดีท่านผู้ชมครับคลิปนี้คือมาจริงๆมาพรีวิวลินร่างแรกกันแหละนะครับเพราะจริงๆผมเคยพรีวิวไปรอบหนึ่งละตั้งแต่ตอนนู้นตอนใหม่ๆนะครับคือราวๆ2ปีแล้วนะฮะคลิปนี้คือเนื่องจากว่าลินเนี่ยคือเขาแจกฟรี จริงๆไม่ได้แจกหรอกคือใช้จ่ายในช่วงกิจกรรม นะครับคุณก็จะได้รับลินไปเลย1ตัวนะครับวันที่2คุณก็จะได้ เรื่องเกียร์ม่วงเนาะซึ่งมันตอบโจทย์ผู้เล่นใหม่มากนะครับเพราะว่าช่วงแรกผู้เล่นใหม่เนี่ยถือว่าผ่านด่านได้ทรหด ประมาณหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปตรงร้านค้านะครับแล้วก็ในส่วนของ one purchase reward นะคุณผู้ชมครับนั่นก็คือนะครับผมซื้อของใดๆก็ตามในร้านค้านะครับ น่าจะเป็นเงินเติมนะแล้วก็ คุณจะได้รับของ3อย่าง3วันนะครับคุณจะได้รับของ3วันก็คือ1 2 3วันแรกคุณเติมคุณจะได้รับลินไปเลย1ตัวนะคุณผู้ชม แล้วก็2ชิ้นแล้วก็ไออะไรเนี่ยชุดเกียร์นะครับเห็นตอนนั้นคือผมไม่รู้ไว้ขออภัยนะครับผมบอกว่ามันได้ชิ้นเดียวเว้ย ขออภัยนะครับคือไม่ได้ครบเซตเลยนะครับซึ่ง tier 4เนี่ย ผู้เล่นใหม่เนี่ยจะปลดในช่วงด่าน5กับด่าน6นะครับซึ่งนานมากกว่าคุณจะปลดได้นะครับซึ่งการที่คุณได้เกียร์ tier แบบนี้มาตั้งแต่แรกเนี่ยคือคุณจะผ่านด่านได้ยาวละ นะคุณผู้ชมคุณจะไม่สะดุดในการลงด่านต่างๆแล้วนะครับเพราะเกียร์ tier 4คือเกียร์ tier สูงสุด ในเกมตอนนี้ถ้าไม่นับเกียร์ทอง นะครับนะ ควร ผมแนะนำว่าให้ซื้อนะครับจริงๆถ้าไม่มีอะไรเนี่ยผมก็จะ จ่ายให้ดูเลยนะในคลิปนี้เลยนะครับว่าจะได้ลิ้นแล้วก็พรุ่งนี้ก็ได้เกียร์ tier มาจริงๆผมไม่หาก็ได้นะ <laughs> คือเขาบอกว่าซื้ออะไรก็ได้ใช่ปะดังนั้นเนี่ยผมว่าผมซื้ออะไรก็ได้คือผมมีเงินอยู่เว้ย เนี่ยผมจ่ายซื้อนี่ก็ได้นะได้2โลนะครับประมาณ30 บาทนะครับก็คือ69วิธีเติมทำไงก็คือในช่องผมมีคลิปสอนเติมนะครับแต่ว่าเป็นคลิปที่คุณต้องเติมขั้นต่ำ300 บาทนะครับแล้วก็ มันดีตรงที่มันจ่ายผ่านพร้อมเพย์ได้แต่ผมก็ไม่ได้ดูเลยนะว่ามันตอนนี้มันยังเติมได้อยู่ไหม นะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้ใช้บัตร เครดิตนะครับหรือว่าไม่ได้ใช้บัตรเดบิต นะครับ ก็แนะนำเติมอะไรดีนะครับสำหรับคนที่ อยากปลดลินเนาะซื้ออะไรดีนะครับก็ผมแนะนำก็คงซื้ออันนี้แหละนะครับNewbie Dash Bundle นะครับถ้าแบบเงินคุณน้อยเนาะก็มาซื้ออันนี้สักชิ้นหนึ่งนะครับหรือถ้าเงินคุณพอมีแบบว่าจ่ายสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมแนะนำเป็น pass ครับก็คือซื้อ pass นะครับอันซ้ายก็คือคุณจะได้อะไรบ้างนะครับแน่ๆคือครั้งแรกที่คุณจ่ายปุ๊บสำหรับซื้อ pass นี้ไม่ใช่เด็กผู้ผิดคือคุณซื้อ Monthly Pass ตัวนี้เนี่ยคุณจะได้แน่ๆคือ10เพชรแดงนะครับแล้วก็ทุกวันนะครับคุณจะได้ตั๋วลงโหมดดีไวบอลนะครับแล้วก็ขวดเขียวทุกวันนะนี่ทุกวันนะแล้วก็เพชรวันละ100นะซึ่งเยอะมากนะครับและคุณสามารถที่จะซื้อ2อย่างนี้พร้อมกันได้ นะครับผมมองว่าไอ้2อันนี้ซื้อพร้อมกันแล้วคุ้มนะครับรวมกันก็ตกประมาณ400 บาทนะครับ นะคุณก็จะรับลีนไปเลย1ตัวนะครับแล้วก็เกียร์ tier 4ในวันที่2นะครับซึ่งมันลงได้ยาวๆเลย นะครับลินเนี่ยมันดียังไงนะครับเดี๋ยวพาไปดู ลินตัวนี้เนี่ยเป็นลินร่างแรกที่ชื่อว่า DY Grace นะครับซึ่งผมจะบอกว่าเล่นไปนานๆเนี่ยตัวนี้มันเดี๋ยวมันก็ออกมาจากกาชาเองนะครับคือผมมี 6 ดาวกว่าแล้ว <laughs> คือแต่ว่าไม่ได้ช้าหรอกเพราะผมเป็นผู้เล่น late game นะครับผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องการลงด่านในตอนแรก ซึ่งปัญหาของผู้เล่นใหม่ส่วนใหญ่ก็คือการลงด่านในตอนแรก ซึ่งมันถือว่าทรหดประมาณหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นด่านนะครับหรือไม่ก็ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆ ที่มอนมันตีแรงนะครับ ไอ้พวกกิจกรรมมาใหม่ส่วนใหญ่คือลงได้แค่ด่าน2ด่านในช่วงแรกนะครับนอกจากว่าคุณจะมีรูปเสือถึงรูปเสือมีก็มันก็อาจจะไม่ได้ลงได้เร็วขนาดนั้นนะครับอีกอย่างนึงเนี่ยผมมองว่าลินเนี่ย ถ้ามองอย่างนี้นะคือ ลินมันทำให้ผ่านด่านได้ก็จริงนะครับแต่ว่าเกียร์ก็สำคัญนะคุณผู้ชมเกียร์นี้ก็สำคัญนะครับอย่างเช่นคุณมีรูปเสืออยู่แล้วแหละเพราะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยเขามีกล่อง newbie เนาะซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะได้รูปเสือ มานะครับซึ่งผมมีคลิปบอกอยู่นะว่าเลือกตัวอะไรดีนะครับในคลิป newbie นะครับแล้วก็เกียร์นี้เนี่ยเอาไปใส่ให้รูปเสือก็ได้นะครับเอาไม่เล่นได้นะครับในกรณีที่ลินของคุณเนี่ยไม่ไหวละอยากเล่นรูปเสือเพราะต้องไป เคลียร์มอนที่มัน คือคุณต้องเก็บมอนสักตัวหนึ่งในด่านเพราะว่ามอนตัวนั้นอาจจะเป็นตัวปัญหาทำให้เราผ่านด่านยากนะครับอ่ะทีนี้มาพรีวิว ลินเนาะนะครับ skill ทำอะไรได้นะครับทำไมมันถึงเหมาะที่จะเล่นในช่วงแรกนะครับ late game พอเล่นได้ไหมมันพอเล่นได้เว้ยแต่แบบ คือตัวดีกว่าก็เยอะกว่า <laughs> นะครับอ่ะ ตีปกติก็คือ150 100บวก 125% อันนี้คือผมพูดสุดดาวนะครับแล้วก็ฟอร์ม Radiant Blade นะครับก็คือตีหมู่นะ 100% ตัวคูณไม่ได้สูงมากนะครับแต่จุดหนึ่งที่ทำให้มันดูน่าสนใจก็คือนะครับผู้ชม passive นะครับ เมื่อทำ damage เนี่ยก็คือเราจะชนะทางธาตุแน่ๆนะครับเกมนี้เนี่ย ตัวละครนะครับไม่มีธาตุยกเว้นลง arena จะมีธาตุเป็นดวงอาทิตย์มีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาวไหมถ้าจะไม่ผิดนะครับมี3ธาตุแต่ว่าเกมนี้เนี่ยการลง PVE เนี่ยธาตุจะอิงจากอาวุธ ที่สวมใส่หรือว่า relic ที่สวมใส่นะครับ relic ที่สวมใส่จะเป็นตัวกำหนดธาตุนะครับซึ่งหมายความว่าลินเนี่ยจะใส่ relic อะไรก็ได้ครับคุณชนะทางธาตุแน่นอนนะครับแล้วชนะทางธาตุได้ damage บวกเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพาไปดูทีหลังนะครับเดี๋ยวดู skill ก่อนนะ ตีหมู่นะครับผู้ชม 120% ของโจมตีมีแค่นี้แหละ skill นะครับจุดเด่นก็คือชนะทางธาตุไว้ นะฮะผมพามาลงสักด่านหนึ่งแล้วกันนะครับเนี่ยผมมีลินแค่นี้ผมไม่ได้เล่นไงเนี่ยผมมีลินแค่นี้แหละ แล้วก็ใส่ relic เอานี้การโจมตีเฉยๆนะครับ ผมจะมีแค่นี้แหละเกียร์ใส่ป่าวะเกียร์ผมก็ใส่เป็นโจมตีกดเลือกเนี่ยมันก็จะใส่โจมตีให้ใส่โจมตีพวกนี้นะครับเห็นไหมเกียร์มัน tier สูงก็พลังมันก็จะเยอะนะครับ ผมจะลงอย่างนี้นะครับอันนี้คือผม6ดาวนะผู้ชมมันอาจจะแรงหน่อยนะครับแล้วก็น้ำหอมเนี่ยเต็มนะฮะทีนี้ที่ผมจะมาบอกก็คือมันเรื่องของการชนะทางธาตุเนาะ ซึ่งตรงนี้นะฮะผู้ชมเห็นไหม นี่นะครับ135% ของเมื่อโจมตีศัตรูที่เราชนะทางธาตุนะคุณผู้ชมครับก็คือบวก damage อีกประมาณ 35% นะครับซึ่งธาตุเนี่ยมันก็คือน้ำชนะไฟนะครับไฟชนะ พืชแล้วก็พืชชนะดินดินชนะน้ำนะครับมันจะวนอย่างนี้นะครับแต่ว่าลินเนี่ยคือผมใส่ relic ไฟไปนะครับดังนั้นเนี่ยผมต้องชนะ ธาตุพืชใช่ปะแต่ว่า นะครับลินเนี่ยเป็น passive ส่วนตัวก็คือคุณใส่ธาตุอะไรก็ตามนะครับลินชนะทางธาตุหมดนะครับไม่สนธาตุนะครับแต่ยกเว้นศัตรูจะตีเรานะศัตรูก็มีธาตุของเขานะครับถ้าศัตรูถ้าชนะทางเราก็ศัตรูก็ตีแรงไง นะประมาณนั้นนะครับตอนนี้เป็นธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำเนี่ยจะชนะทางธาตุไฟนะครับแต่ธาตุไฟเนี่ยไม่ได้ชนะทางธาตุน้ำนะครับดังนั้นเนี่ย damage มันจะไม่เพิ่มนะครับแต่ลินเนี่ยทำให้ damage เพิ่มได้นะครับ ทำไมแรงอย่างวะ <laughs> อันนี้6ดาวเลยผู้ชมคือยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะ เวล65นะครับนี่มันแรงไปวะ คือมันจะรีวิวยังไงวะเนี่ย คือผม แม่งเลย โอเคเดี๋ยวจะได้ขยับอยู่ น้ำหอมเต็มด้วยนะคุณผู้ชมมันก็เลยแรงนะครับ คือตอบโจทย์ผู้เล่นใหม่ได้ดีมากนะสำหรับใครที่ผ่านด่านยากนะครับตามที่บอกเนาะมันชนะทางธาตุการชนะทางธาตุยังไงเราก็ได้เปรียบ นะฮะแล้วจะบอกว่าเกมนี้เนี่ยในช่วงแรกเนี่ยมัน grinding ประมาณหนึ่งนะครับซึ่งการที่เขาเอาแพ็คนี้มาขายเนี่ยผมมองว่ามันตอบโจทย์นะครับมันคุ้มมากนะ ตรงที่ว่าเราได้ตัวฟ้าแล้วก็ตัวส้ม5โลด้วยนะครับเอ้ยผมซื้อสักหน่อยดีกว่าเนาะ <laughs> เอ้ยมันคือผมก็มีเครดิตอยู่อ่ะเอ้ยซื้ออะไรดีเนาะ เอาแบบถูกสุดอะคือเพราะผมจะเก็บผมมีนี่ไงผมมีเครดิตอยู่นะครับประมาณ110นะครับเพราะผมเติมซื้อ นี่ไง ผมอยากได้เคเรล่าไงผมก็เลยซื้อเคเรล่าไปนะครับราคาประมาณ600บาทก็คืออันนี้ผมซื้อนี่ไปเว้ย แล้วก็มันเหลือว่ะ ซื้ออันนี้มาอีก <laughs> เลยซื้อ รูมาด้วยนะฮะ นะ ราคาประมาณ300นะครับหรือว่า690เครดิต ซื้ออะไรดีนะ ผมไม่ซื้อมอลลี่พาร์นะเพราะผม ไม่ได้กะเล่น เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เน้นผ่านเรียกว่าอะไรชนะ arena นะครับ ผมจะไม่ซื้อนะครับ ผมจะซื้อเดี๋ยวที่มันแบบว่าถูกๆอ่ะเพราะว่า เครดิตตรงนี้เนี่ยผมจะเก็บไว้ปลดตัวละครที่ต้องจ่ายตังค์เท่านั้นนะครับอะไรดีนะ เอาสักแบบราคาสัก10 บาทมีปะ เอาเขาบอกว่าซื้ออะไรก็ได้นี่เดี๋ยวซื้อให้ดูเลยนะฮะ มันคือได้กลับมาคุ้มอยู่นะคุณผู้ชมเกียร์เนี่ยคือผมสำหรับผมไม่คุ้มละเพราะว่าผมเป็นผู้เล่นเก่าเนาะผมได้คุ้มก็คือเนี่ยมันได้คุ้มคือ1ก็คือตัวฟ้านะครับ2ก็คือตัวส้มนะครับ3ก็คือลิน ซึ่งลินเนี่ย ผมจะได้ผง30ผงนะครับซึ่งเอาไปต่อยอดอะไรได้เยอะมากนะครับ อันนี้สำหรับผู้เล่นเก่านะ แล้วก็ถ้าผมซื้ออันนี้30 บาทผมจะได้อะไรบ้างเนาะ ได้2โลแล้วก็200เพชรมันก็คุ้มอยู่นะ30 บาทเสีย6 69เอง อันนี้ก็จ่าย500 บาทอย่าลืมบอกไปอันนี้นะครับอันนี้เขามาเอามาทำไมนะครับส่วนใหญ่ไอ้แพ็คแบบนี้เนี่ยมันจะเอามาก็ต่อเมื่อ กำลังจะมีอัปเดตใหญ่มา <laughs> คุณเข้าใจใช่ปะ ทุกครั้งเนี่ยที่มีอัปเดตใหญ่อะมันจะมีแพ็คแบบนี้มาเว้ย รอบก่อนเนี่ย แพ็คแบบเนี้ยมันจะมาและนับเขาดาว ฉลองครบ3ปีอันเนี้ยเขาดาวฉลองครบ 3.5 ปี นะครับซึ่ง 3.5 ปีเนี่ย คือมันก็ยิ่งใหญ่อะผมมองว่ายิ่งใหญ่เป็นรองฉลองครบ3ปีเลย นะฮะ <laughs> ก็ไม่รู้นะ ถ้าคุณอยากได้50โลคุณก็จ่าย500บาทอ่ะผมซื้อเลยกันนะครับ Newbie Dash นะครับซื้อ1อันถูกสุดก็คือ69 e-coin นะครับ ก็ ซื้อเลยนะ <laughs> เฮ้ยซื้อนะ ปึ๊บ จึ้มได้2โล200เพชรนะฮะเรามาละแล้วก็ Step Bundle เนี่ยมันจะบวกเรื่อยๆนะผู้ชม นี่นะ คือกะว่าแบบจ่ายครั้งแรกก็ถูกนะครับรอบ2ก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะผมก็รับมาเลยนะครับวันที่2ก็ไม่รับริพเลยนะ <laughs> รับริมแล้วเนาะก็รับแล้วเนาะ ชืบ
Nice to meet you.
เนี่ยผมได้ลินผง30เพราะว่าผม ลิน6ดาวแล้วไงนะครับแต่ถ้าไม่มีลินเลยเนี่ยเราจะได้ ลินมาเลยตัว1ตัวหรือว่าถ้าคุณมีลินอยู่แล้วแต่ยังไม่อัพ6ดาวเนี่ยคุณจะได้100เศษนะครับเพื่อมาอัพลิน ขึ้น อีก1ดาว นะครับ พรุ่งนี้ผมก็มารับอันนี้นะ แล้วก็มะรืนก็มารับอันนี้นะ <laughs> นะก็คุ้มนะ5โลกับ5โลเลยนะฮะคุ้มคุ้มคุ้มโอเคสำหรับนี้ก็ประมาณนี้นะมาแนะนำผู้เล่นใหม่เฉยๆนะเพราะว่าปัญหาส่วนใหญ่ที่ผู้เล่นใหม่เจอเนี่ยก็คือ การผ่านด่านยาก นะครับคือลงด่านมัน เหนื่อยนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ย กว่าที่คุณจะมาอยู่จุดเดียวกับผมเนี่ยก็ถือว่า grinding ประมาณนึงนะครับซึ่งผมอยู่ในจุดที่สบายแล้วไงนะครับเล่นชิวๆไง นะฮะคือผมไม่ใช่สาย arena ไงผมก็เก็บเพชรก็ปลดตัวละครตัวใหม่มาก็ปลดปลดปลดแล้วก็ หมดห้องนอนแล้วก็ จบเลยแค่นั้น <laughs> แบบนี้ก็ไปแล้วผมสวัสดีครับ